ในคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการใช้ Notebook แอล เอ็ม ในการทำ Podcast แบบนี้อลองดูนะ
เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลยนะคะ โดยใช้หน่วยประมวลผลในตัวกล้องเอง แล้วก็ฝังไฟล์ JPEG เล็ก ๆ อันนี้ไว้ข้างในไฟล์ RAW อีกทีหนึ่งเลย
ฝังเข้าไปเลย
ใช่ค่ะ ทำให้เราเห็นภาพได้ทันทีบนจอ แอล ซี ดี โดยที่ไม่ต้องรอประมวลผลนาน
ที่มันน่าสนใจตรงที่ว่าไอ้ JPEG ที่กล้องสร้างเนี่ยทำไมมันถึงดูดีจังเลยล่ะครับ บางทีสีส
โอเค เสียงสนทนาผู้หญิงกับผู้ชายเมื่อกี้เนี่ยพี่อ๋าไม่ได้ทำเองนะครับ ไอตัว Notebook แอล เอ็ม เนี่ยมันทำให้ อันนี้เรียกว่า Audio Overview วิธีการทำเนี่ยก็ง่ายมากนะครับ เราไปเอาข้อมูลมาใส่ในตัว Notebook แอล เอ็ม จากนั้นเนี่ยก็บอกว่าให้สร้าง Audio Overview จากตรงเนี้ย มันก็จะสร้างให้ แต่วิธีการทำงานเนี่ยเบื้องหลังมันเป็นยังไง มาดูกัน แล้วจะทำให้มันเป็นภาษาไทยทำยังไงนะครับ เริ่มจาก Notebook แอล เอ็ม คืออะไรก่อนนะครับ Notebook แอล เอ็ม เนี่ยเป็นบริการของ Google นะครับ ของพี่อ๋าวเนี่ยเป็นแบบเสียตังค์แต่ใช้ฟรีได้นะ ใช้ได้น้อยหน่อยอ่าแต่ถ้าเสียตังค์ก็จะใช้ได้เยอะหน่อย ของพี่อ๋าวเสียเป็นแบบ Google One ถ้าสมัครให้สมัครแบบ Google One นะครับ เพราะว่ามันจะรวมบริการหลายอย่าง แล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างดี มี Gemini มีพวก Space ให้เออมี Storage ให้นะครับ มี Notebook แอล เอ็ม ใช้ได้เยอะกว่าชาวบ้าน นู่นนี่นั่น มี Google Doc อะไรที่บริการ Google มันใช้ได้หมดแหละ อืม อันเนี้ยอยากใช้แล้วก็ใช้กับครอบครัวด้วย เออ มันก็ง่ายดีนะครับ ทีนี้ไอตัว Notebook แอล เอ็ม เนี่ย มันก็เหมือนกับสมุดจดเรานี่แหละ เออ เนี่ย มีอะไรเราก็จดลงไป อ่า หลักการทำงานมันก็คือสมุดจดคิดอย่างนี้ง่ายๆแบบนี้นะครับ จดจดจดลงไป พอเราจะเอามาใช้งาน ปกติถ้ามันเป็นแบบ อ่าอนาล็อกแบบนี้นะครับ เราก็ต้องถอดความอาจะไปทำเป็นบทสรุปนะครับ เราก็ถอดมา จะไปทำเป็นบทบรรยาย เราก็ถอดมาแล้วต้องไปอ่านอีกทีนึง หรือจะทำเป็น เอฟ เอ คิว เอาไว้ใช้งานก็ได้นะครับ เราก็ทำแบบนี้ แต่ Notebook แอล เอ็ม เนี่ย มันเป็นสมุดจดแบบมีเวทมนต์ อืม มันมีพลัง เอ ไอ อยู่เบื้องหลัง เราสามารถที่จะบอกให้มันทำอะไรก็ได้ อย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยเป็น Audio Overview มันก็ทำเป็น Podcast มาเลยนะ นี่คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ แล้วมาดูนะ คือคงจะคิดว่าพี่อ๋าวทำ dialog ให้มันใช่ไหม หรือไป generate dialog ให้มันไม่ใช่นะครับ บทความมันเป็นวิชาการแบบเนี้ย เนี่ย เนี่ย นี่คือบทความวิชาการ แล้วก็สั่ง Audio Overview มันเป็นผู้ชายผู้หญิงนั่งคุยกันแบบเมื่อกี้เลย คุยกันสนุกสนานเพื่อที่จะย่อยงาน มันทำเอง ไม่ได้ทำไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับอ่าแล้ว ถ้าเราอยากจะเพิ่มซอสเข้าไปเราก็เพิ่มได้ก็เนี่ยครับ กด add เข้าไป ซอสอะไรได้อีกนะครับ จะเป็น Google Doc อ่า ไปสร้างมาจาก Gemini อย่างเช่นอันนี้ อ่ะ อันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยเป็นอันนี้ พี่หาวก็ export ไปเป็น Google Doc แล้วพอเรากด Google Doc มามันก็จะ import เข้ามา จะ copy paste ไปใส่ก็ได้นะครับ ได้หมดเนี่ย copy text paste text เนี่ย copy text เนี่ย ก็ได้ก็ paste ลงไปในนี้ มันก็มาละ หรือจะเอามาจากเว็บไซต์ จะเอามาจาก YouTube ก็ได้นะครับ โอ้โห ได้เยอะ แล้วจะอัปโหลดพวก พี ดี เอฟ พวก Audio อะไรใส่เข้าไปเถอะ อ่า ก็เหมือนเราจดไปในสมุดอย่างเงี้ย จดไปในสมุดอย่างเงี้ยเหมือนกันเลยนะ ไม่ต่างกัน เพียงแต่ว่าพอจะเอาออกมาเนี่ยมันจะต่างกันตอนนั้นแหละ อืม อ่ะ อันนี้พอเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ต่อให้มันเป็นบทความวิชาการอะไรยุ่งเหยิงแบบนี้เนี่ย พอเรากด Audio Overview เราก็จะได้แบบเนี้ย
โอ้ย contrast ดีกว่าตอนเปิดในคอมอีก
อ๋อ นั่นเพราะว่ากล้องเขาใช้สูตรสำเร็จหรือโปรไฟล์ที่
อืม นะ หรืออยากจะทำ เอฟ เอ คิว เราก็กดตรงนี้ ตึง อ่า มันก็จะสร้างเป็น เอฟ เอ คิว ขึ้นมาเห็นไหม เนี่ย ได้ละ อืม หรือจะทำเป็น brief doc อ่า เป็นแบบ เป็น อ่า เหมือนกับบทสรุป อ่า บทสรุป briefing doc อ่า ก็สร้างมา โอ้ย ง่ายมากเลย เออ เนี่ย generate based on หนึ่ง source เนี่ย มาละ ทั้งหมดจากทางซ้ายมาเป็นทางขวา แต่ถ้าจะให้มันคุยกับเป็นภาษาไทยแบบนี้
ผู้ผลิตกล้องตั้งค่ามาให้แล้วนะคะ
สูตรลับ
อืม
<laughs>
อ่ะ ต้องทำยังไงนะครับ ต้องกดตรงนี้ก่อน setting แล้วก็เลือก output language เป็นภาษาไทยครับ อืม ถ้าไม่เลือกตรงนี้เนี่ย มันจะพูดมาเป็นภาษาอังกฤษ หรือถ้าเราอยากได้ภาษาอื่นๆ อย่างเช่นภาษาสเปน ภาษาอะไรก็แล้วแต่ สโลวาเกีย นู่นนี่นั่นก็ไปเลือกเอานะครับ แต่ของพี่อ๋าวเนี่ย เลือกเป็นภาษาไทย มันก็จะเป็นแบบนี้ แค่นี้เองนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็เอาไอ้ตัวเนี้ย อ่า ดาวน์โหลดลงมาก็ได้เป็น wave file นะ เพื่อที่จะเอาไอ้ wave file เนี่ยไปตัดต่อใน Final Cut อะไรแบบที่พี่อ๋าวทำ แต่มี trick นิดนึง คือเวลาที่มันพูดคุยกันมันจะย้วยๆนิดนึง เออ ความรู้สึกของพี่อ๋าวนะ คือมันพูดกันช้าไปหน่อย อาจจะเพิ่ม speed อีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้มันเร็วกระชับ นะ โดยที่ไอตัว pitching มันยังแบบเสียงอะ เขาเรียกอะไรว่า pitch ใช่ไหม เออ เออ เนี่ย มัน มันยังแบบไม่ ไม่ได้ เราอาจจะพูดผิดนะ แต่ไม่เป็นไร เอาแบบว่าเสียงมันจะไม่แบบเพี้ยนเพี้ยนอ่ะ เออ ประมาณเนี้ยก็ได้แล้วครับ หรือจะใช้โปรแกรมแก้อีกทีก็ได้ ถ้าใครอยากจะเร็วกว่านี้นะ เออ ก็ ก็ ก็ได้อยู่ ใน Final Cut ก็จะมี ใน Premiere นั้นก็จะมี ก็แค่นี้เองนะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะสร้างบทความหรืออะไรต่างๆนานาที่เป็นวิชาการมา แล้วก็เอามาทำเป็น Audio Overview อย่างนี้ไปใส่ใน Podcast ก็ได้นะครับ โอเค ก็ไม่เหนื่อยเนาะ อืม ไม่เหนื่อย ทำออกมาได้เยอะพอสมควรแหละ แต่ว่าข้อมูลเราจะต้องแน่ใจนะว่ามันถูกต้อง แล้วก็คัดกรองมาให้ดีซะก่อน ไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นข้อมูล เอ่อ ที่ผิดพลาดอยู่บน ออนไลน์ไป